น่าโดน สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับผม ก็ มาถึงพอดีเลยครับเขาขึ้นเต็มแล้วเนี่ยสองคันนะ เหลืออีกคันหนึ่ง มี FC อยากดูช่วงล่าง ไอ้คัน8 ล้อนั่นน่ะ เดี๋ยวพาไปดูครับ ดูแล้วจะตกใจนะ เพราะว่าช่วงล่างอ่ะ ช่วงล่างนี่ไม่น่าจะ แบกได้ขนาดนี้ เดี๋ยวเราไปดูนะ เยอะจะตุกนะ เยอะตุกนะ มือ ยกเลยเลย เดี๋ยวไปดูช่วงล่างกันต่อฮะเมื่อกี้ มัวแต่ดูรถเสียเจิดออก เดี๋ยว ส่องช่วงล่างแป๊บนึง เดี๋ยวขอส่องช่วงล่างแป๊บนึง เปลี่ยนมาเลยยัง
ผมก็โปรเวลาช่วงล่าง
เปลี่ยนมาเลยยัง
น้ำกินนะ
เปลี่ยนใส่กี่นิ้ว
ฮะ นี่น้ำกินนะ
เปลี่ยนใส่3 ครึ่ง โอ้เดินมาจนเหนื่อยเลยไม่ใช่ใกล้ๆ
ไม่ว่าจะไปจอดไปไหนจะไปทางไหน ไม่รู้เลยผมไปเลย
ก็ไปได้โนแรงโน นะครับดูช่วงล่างนะ นี่ครับอย่าตกใจนะ นี่ ไอเชสซีตัวเนี้ย เป็นเชสซีรถตู้นะฮะนี่ แล้วก็เสริมเชสซีเทียมด้วยซีหน้า3เนี่ยเด็กนางน้ำครับผมแค่เนี้ย คือแบบ แค่นี้จริงๆครับ แบกกันสนั่นหวั่นไหวเลย เกียร์เนี่ยเป็นมาสด้าสโลครับลูกเดียวครับตัวนี้ มาสด้าสโลลูกเดียวครับแต่งเกียร์โยงไปข้างหน้าเลย นี่แหละ ไอ้เพลาตัวนี้ก็เป็นเพลาของ หกล้อเล็กเนี่ย สองเพลาเลย ก็ แนบอะไรก็ ประมาณนี้ฮะก็แต่งเพิ่มนิดหน่อย ช่วงล่างก็ประมาณนี้แหละ โอเคครับได้เวลาออกแล้ว เอา ทำไมได้หมุนมือแบตหมดเหรอ แบตหมด โอ้
ไหนไม่ชาร์จดิ
ได้ไม่ชาร์จอีก ทำ เอาครับ จะออกไปทางครับ ช่วงล่างก็นั่นแหละครับไม่มีอะไรมากเลยช่วงล่าง ที่ทำเชสซีเทียมก็คือเหล็กตัวซีรางน้ำ หน้าสามเองอ่ะ เอาแบกกันที่แตกอ่ะ เดี๋ยวนี้ก็ ดูจากสายตาก็ประมาณ10 กว่าตันนะ อนาคตก็จะใส่18แรงครับ เสียงอะไร
อะไร
ไม่รู้เสียงมันแหนบดิด ดังปุ๊กเลยเดี๋ยวส่องดูดิ
อะไรวะ แรงเลยเหรอ แต่ปังปังเลย
เสียงอะไรวะ ไม่รู้ด้วยเมื่อกี้ ไปต่อครับ ไม่รู้เสียงอะไรลั่นเมื่อกี้ น่ะ เสียงอะไร
ทางข้างหน้าเลย ทางนอกนาน้องไก่ มาทางข้างหน้า
ใกล้ๆล้อหน้านั่นแหละ น่ะ
โอ้นี่ล่อนี่แหละเลยนี่ล่อแหละเลยนี่แต่ช่วยนี่แหละนี่ ช่างสูงนี่แหละช่างสูงนี่แหละใครอยู่
เดี๋ยวก็พ้นตรงนี้ไปก็พ้นขีดอันตรายละ อันนี้ก็ไม่เป็นไรละ น่าจะเลิกตัวยาเด็ก น่าจะเลิกยาเด็ก
เลิกยาอยู่นะ
มาที่มุนไม่เลิกนมรุย โอ้ จอดไว้ตรงนี้ก็ได้ครับยังไม่ต้องไปโน่นก็ได้เพราะว่า มันไม่เป็นไรเนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก FC กดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับกับรถช่างนุ่งอะนนท์ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ